มันล่องป่ะ
อืม จู้ไปฝั่งนู้น
แบกอากาศไปแล้ว พูด
ยังไม่ทันลง
ลงแล้วลงแล้วอยู่ไหนวะ
ลงแล้ว
โอ้ลงแล้ว โอ้มากับนี่เลยเนาะ นี่ครับมากับ F35 น่าจะ F35 ละบินสูงขนาดนี้
มาจาก F35
มาจาก F35 ครับ
เดี๋ยวเราต้อง
โอ้อันนี้ลูกปืนเนี่ยอันนี้ลูกปืน
อันนี้ลูกปืน
ควันไม่ดำควันไม่ดำ
นี่ต้องอยู่ฝั่งนี้แหละ
อันนี้
โอ้ย เอามา เราต้องรอลุ้นว่าไอ้ดอกเห็ดขึ้นตรงไหน
ดอกเห็ดไปแล้วดอกเห็ดอยู่นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นอู้ดำแล้ว
ดอกเห็ดขึ้นอยู่หลังเขานู่น
ดอกเห็ดไหมแล้ว อันนี้ดอกเห็ดครับเมื่อกี้เสียงแหวกอากาศ มาเลย มา ว่าแล้วไม่ขาดคำว่ะ
โค้งหักโค้งนี้มาทางหักโค้งนี้พอดีเนาะ
ไม่ขาดคำว่ะฟิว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 
โอ้ยดอกนู้นลงกลางหมู่บ้านแล้วเนาะ
นั่นปืนใหญ่มันปะ
อันนั้นปืน อัน
เอาอีกแล้ว
โอ้ยดอกเห็ดตกอยู่ไหล่เขานู่น
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่
ไม่ชัดไม่ชัด
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว